สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ ย้ายอีกแล้วครับท่านย้ายอีกแล้วฮะ หนีหกล้อมาฮะ มาทำงานเหมาก่อน งานนี้ไม่ใช่เป็นงานชั่วโมงครับเป็นงานเหมา ลอกคลองครับลอกคลอง เนี่ย ลอกคลองนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เหลือแต่ กอไผ่ครับนู่นด้านหลังเจ้าก้านยาวนั่นกอไผ่เป็นพุ่มเลย เดี๋ยวต้องไปเอากอไผ่ออกอีก เอาออกไม่กี่กอนะประมาณสามกอสี่กอนี่แหละ กอหนึ่งก็ ไม่เท่าไหร่ครับแต่ใบมัน ลำต้นกอไผ่มันใหญ่ใบมันใหญ่ครับพันนี้ โอ้โห อย่าหากินปลาเลยนะเห็นน้ำอย่างนี้ จับได้มาผมก็ไม่กล้ากินแล้ว ดำปิดปีเลยน้ำ <laughs> อย่าเอาเลยนะอาจารย์ทุย น้ำดำขนาดนี้ถ้ามีปลานี่อย่าเอาเลยนะ หกล้อก็ ผมยังวิ่งดินอยู่นะวิ่งมาได้สองสามวันแล้ว บ่อหนึ่งไร่อะแต่วันนี้ขอตัวหกล้อดำ ออกมาทำงานเดี่ยวก่อนสัก ครึ่งวันฮะ และหลังจากนั้นค่อยย้ายเจ้าก้านยาวกลับไปขุดดินเหมือนเดิมครับ จากดินขึ้นดำเหมือนเดิมอ้าวอ้าวอ้าวได้มาแล้วปลา ปลาไหลปลาไหล เดี๋ยวดูดิ ปลาไหล โอ้ ตัวกำลังพองาม ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปฮะ มีปลาไหลด้วย <laughs> อ่ะให้เจ้า ให้เจ้าของเข้าไป ได้ปลาไหลครับได้ปลาไหล
ปล่อยปลาไหลเด้อ
เราก็จะลอกมาถึงแค่ตรงนี้แหละ ถึงแค่ตรงที่เจ้าก้านยาวลอกนี่แหละครับแค่นี้เองฮะก็ เป็นอันว่าเสร็จแล้วเหลือแต่ งานล้มกอไผ่ฮะ กอไผ่นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ยากนะสำหรับผมนะ เสียวหลายอย่างเสียวทั้ง ไม้มันบาดสายไฮดรอลิก แล้วก็ลากมันนี่โอ้โหลากฝอยมันเยอะ เดี๋ยวเราค่อยไปติดตาม ตอนนี้ดูการลอกคอไปก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามเลยนะเดี๋ยวเราไปติดตามเจ้าก้านยาวเอากอไผ่ออกหลังจากชักคลองเสร็จครับ หลังจากชักคลองเสร็จแล้วครับ เจ้าก้านยาวเดินมาเอากอไผ่ฮะ โอ้โห เนี่ย กอไม่ใหญ่นะ แต่ลำ ลำต้นมันใหญ่ฮะ ไม้ไผ่แต่ละลำนี่โอ้โหใหญ่ ใบกว้างหนาฮะ ต้องค่อยๆนะ ค่อยๆนะ เคยครับ เคยโดน ไม้ไผ่บาดสายไฮดรอลิกมาแล้ว คม น้องๆมีดเลยนะ ไม้ไผ่เนี่ย ความคมมันนะฮะ อ่ะ ก็ค่อยตะครุบก่อน ค่อยๆออกฉีกออกก่อน ค่อยๆฉีกไม้เลยฮะ เออ โอ้โห เสียว ดีนะเป็นไม้ไผ่ ถ้าเป็นลำต้นใหญ่ๆลงมาอย่างนี้เนี่ยฟาดโดนหัวเก๋งนี่กระจกมีสิทธิ์แตก พูดง่ายๆก็คือทำยังไงก็ได้ครับ ขอให้ เง่ามันออก ขุดให้เง่ามันออกให้มันตายครับ แล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้แหละ ไม่ต้องเอาไปไหนฮะ <laughs> ผมก็แปลกแต่บางคนก็ เอามาเผา เอามาอะไร แกบอกว่าเอาไว้อย่างนี้แหละ ขอให้เง่ารากมันออกพอ อืม นี่ นี่ม้วนๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ลงไปนะ เจ้ากัญญาเดี๋ยวก็ลงไปฮะ นี่ เอาละ จะเดินลงไปแล้วฮะ มีหลายต้นเหมือนกันนะ หลายกอฮะ แต่เอาแค่สามกอฮะ เพราะว่า มันเข้ามาในพื้นที่เขา นี่แหละ เวลาปลูกต้นไม้หรือ ปลูกสิ่งอะไรก็แล้วแต่ อย่าไปชิดแดนมากเกินไปครับ พอชิดแดนมากเกินไปปุ๊บ มันก็จะมีปัญหาตามขึ้นมาฮะ เนี่ย อย่างเงี้ยกอไผ่ปลูกชิดแดนเกินไปครับ ล้ำมาในเขตพื้นที่เขา ก็ต้องเอาออกครับเนี่ย เสียเงินโดยไม่ใช่เหตุ ควรจะทิ้งไว้ประมาณอย่างน้อยสามเมตรนะ จากแดนนะครับ ปลูกสิ่งก่อสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่อย่างนั้นถ้ามันจะเป็นจริงๆก็ต้องหาอะไร ปกคลุมไม่ให้ยื่นออกมาหรือไม่ให้ล้ำออกมา อืม เนี่ย กอไผ่แต่ละแต่ละกอฮะ น่าจะคำมัมไหมอ่ะ เอาเอาลงมาเลย อืม อืม ต้องถอยห่างๆเหมือนกันผมนี่ อืม เอาไปข้างนอกก็ไม่ได้นะ ได้อยู่ แต่ไม่รู้จะวางตรงไหนฮะ บนที่เจ้าก้านยาวยืนอยู่นี่ก็เป็นที่ของเขาเอาไว้ไม่ได้เนี่ย เขาไม่ให้เอาไว้ฮะ ก็มีอย่างเดียวคือขุดเง่า ทำยังไงก็ได้ให้กอไผ่มันไม่สามารถเจริญเติบโตได้ฮะให้มันตายไปเลย แล้วก็อยู่ในพื้นที่เราก็ค่อยเผาเอาเทียน้อยเอา เอาขึ้นมากองบนที่เขาเผาก็ไม่ได้ฮะ เพราะว่า เขาจะทำการก่อสร้างอีกไม่กี่วันนี้เอง ก็จำเป็นจะต้องเอาไว้อยู่กับที่ตัวเองนี่แหละ เอื้อมถึงไหม ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงต้องลงไปข้างล่างแน่ไปขุดเง่ามันออก มองไม่เห็นเลย อ่ะ ต้นมะพร้าวตัวนี้ก็เอาออก โล่งเลยนะคันนี้ สะอาดตาเลย อืม ระวังมันจะฟาดโดนกระจกตัวเองนะอาจารย์ทุย โล่งเลยไหมสะอาดตาเลย ก็เหลืออยู่ประมาณ อีกกอหนึ่งฮะกอข้างหน้าแล้วก็ตรงนี้ครึ่งหนึ่ง ก็เป็นอันว่า งานเหมาเหมาของเจ้าก้านยาวเสร็จครับ เดี๋ยวก็จะย้ายเจ้าก้านยาวกลับไปบ่อดินเหมือนเดิมไปวิ่งดินกันต่อ ออกมาหาค่าน้ำมันก่อนวันนี้เช้านี้ ปลาไหลเมื่อกี้ก็ให้เจ้าของไปแล้วครับได้สองตัว เอาไปปล่อยหรือปล่อยลงบ่อหรือปล่อยลงกระทะผมก็ไม่รู้นะ แต่ได้สองตัว เจ้าของที่เอาไปแล้ว เออ โอ้สะอาดตาเลย โล่งเลย ปกคลุมมานาน อันตรายด้วยนะหน้าร้อนมานี่ เศษใบไผ่นี่เวลาไหม้นี่ไปเร็วนะ อ่ะลองกดดูครับลองกดดูทำอะไรอย่าประมาทครับ นี่เดี๋ยวเจ้าก้านยาวเขาจะลงไปข้างล่างฮะไปเอาอีกสองเง่าอีกสองกอฮะ แต่ด้านตูด ไตข้างล่างนะเจ้าก้านยาวนะปิดแผงมาเรียบร้อยแล้วป้องกันไม้เมย ทะลุเข้าไปฮะ แทงเข้าไปฮะ เวลาลุยมีพวกทำงานพวกเศษไม้เนี่ยไม้มันชอบ เข้าไปแทงล่างฮะไปแทงตามหม้อน้ำมั่งสายไฟมั่งสายไฮดรอลิกมั่งฮะแต่ปิดหมดแล้วปิดใต้ตูดไปหมดเรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวกำลังจะเดินลงไปนะ อ่ะกดดูอีกทีหนึ่ง เพื่อความมั่นใจ เดินไปลงเอากอไผ่อีกสองกอฮะก็จะเป็นว่าเสร็จแล้วงานนี้ นี่ ดันไปเลยครับดันไปเลย อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด ดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่แหละ ดีนะเป็นไม้ไผ่ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนี่โอ้โห อันตรายเลยผมบอกเลยนะ เอาอย่างคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ